สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ Gift Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณครับ วันนี้รายการของเรามีแรงบันดาลใจดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันครับ เป็นแรงบันดาลใจจากแขกรับเชิญคนพิเศษ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสุภาพสตรีที่มีการต่อสู้ชีวิต จนสามารถสร้างครอบครัวให้ประสบความสำเร็จ และสร้างความมั่นคง เพื่อเป็นอนาคตให้กับทายาทของเธอได้ วันนี้เรื่องราวชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไร เรามาพบกับแขกรับเชิญกันเลยดีกว่าครับ ผู้บริหารระดับ Paradise ของธุรกิจเครือข่ายกิฟฟารีน คุณผ่องศรี พวงพิกุลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณผ่องศรีมีชื่อเล่นไหมครับ
มีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออึ่งค่ะ
คุณอึ่งนะครับ เดี๋ยวเพื่อความสบายๆเดี๋ยวผมเรียกคุณอึ่งก็แล้วกันนะครับคุณอึ่งเองเนี่ยก็เป็นนักธุรกิจของกิฟฟารีนนะครับ
ได้ค่ะ
แต่ว่าชีวิตก่อนที่จะเข้ามาสู่ธุรกิจของกิฟฟารีนเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงอยากจะทราบว่าจริงๆแล้วคุณอึ่งเป็นคนจังหวัดอะไรนะครับ พื้นเพอยู่ที่ไหนและชีวิตของคุณอึ่งในอดีตเป็นอย่างไรบ้าง ช่วยเล่าให้เราฟังสักนิดดีไหมครับ
ค่ะ จุดก็คือเป็นคนกาฬสินธุ์ค่ะเกิดอยู่ที่อำเภอนามนค่ะ
ครับ ครับ
ก็ต้นกำเนิดอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
เกิดที่กาฬสินธุ์นะครับ
กาฬสินธุ์ค่ะ
ชีวิตในวัยเด็กของเด็กหญิงอึ่งเด็กหญิงผ่องศรีเป็นยังไงบ้างครับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านทำอะไร
ค่ะ
แล้วก็มีพี่น้องกี่คนครับ
ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ทำไร่ทำนาค่ะ แล้วก็มีพี่น้องร่วมกันอยู่5คน
ครับ
แล้วก็อึ่งก็เป็นคนที่สาม
ครับ
ค่ะ
ในจำนวนพี่น้อง5คนเราเป็นคนที่3เนี่ย
คนที่สามค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเราเป็นเด็กเราได้มีโอกาสช่วยที่บ้าน คุณพ่อเขาทำไร่ทำนาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราได้ซึมซับหรือได้มีโอกาสช่วยคุณพ่อคุณแม่ในเรื่องอะไรบ้างไหมครับ สมัยเด็กๆ
ช่วยค่ะ ก็คือเลิกจากโรงเรียนก็นึ่งข้าวนะคะ แล้วก็นึ่งข้าวมีหน้าที่เอาไปส่งพ่อกับแม่แล้วก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายให้ค่ะ
ครับ ครับ เราทำช่วยคุณพ่อคุณแม่ตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่ฮะ
อายุเริ่มต้นอยู่ป.2
เด็กๆนะ
ค่ะ7ขวบ
ป.2 นึ่งข้าวไปแล้ว
เป็นแล้วค่ะ
ช่วยคุณพ่อคุณแม่แล้วนะครับ
ค่ะ
เด็กๆเราก็ไปเรียนเรียนเสร็จก็กลับมาช่วยเขาทำงานบ้านจริงๆแล้วเด็กๆทั่วๆไปเนี่ยเขาก็มักจะมีจินตนาการ
ค่ะ
คุณหนึ่งเคยมี จินตนาการเห็นตัวเองไหมว่าโตขึ้นอยากทำอาชีพอะไร อยากเป็นแบบไหนต้องการชีวิตแบบไหน
เคยค่ะ มีความฝันตั้งแต่อยู่ป.3 ด้วยซ้ำไปว่าอยากจะเป็นคนรวยค่ะ อยากมีรถขี่ อยากเป็นรถขี่มีรถขี่แล้วก็มีนั่งเองแล้วก็ขับเองค่ะ
ครับ
แล้วก็อยากมีเงินเยอะๆ แล้วก็ไม่อยากจะทำไร่ทำนาเพราะมันเหนื่อย เห็นคุณพ่อคุณแม่ทำแล้วมันเหนื่อยค่ะ
ตอนนั้นน่าจะประมาณสัก 8-9 ขวบ
ประมาณนี้แหละค่ะ
8-9 ขวบเริ่มอยากจะมีสตางค์แล้ว
อยากละค่ะ
นะแต่ยังหาวิธีไม่ได้
ค่ะ
ในฝันคิดอย่างเดียวว่าอยากจะมีสตางค์อยากจะมีรถ
ค่ะ
อยากจะมีชีวิตที่สุขสบาย แต่ยังนึกถึงอาชีพไม่ได้
ค่ะ
แล้วเริ่ม เขาเรียกว่ามองเห็นว่าจะทำอาชีพไหนอยากทำอาชีพไหนตอนอายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นอยากก็คือว่าอยากจะเป็นตั้งร้านขายของเพราะว่าเดินผ่านไปโรงเรียนนะคะเห็นเขาก็เราไปซื้อทีละบาทได้เงินไปโรงเรียนวันละ2
อยากค้าขาย ครับ
บาท
อ่าฮะ
นะคะวันไหนไปรับจ้างได้เพิ่มก็เป็นเก็บไปเป็นไปร้อยยานะคะพี่นะคะไปร้อยยาเขารับจ้างร้อยยาร้อยละเอ้ย
อ่า ร้อย ร้อยยา
ร้อยยาก็เสียบยานะคะเป็นยาจี๊ดที่บ้านนะคะแถวบ้านนอก
ครับ อ่า
มันเป็นประมาณพวงสักขนาดนี้นะคะเส้นหนึ่งค่ะสองเส้นต่อบาท
ครับ ครับครับก็ไปรับจ้างเขาเพราะอยากได้ตังค์
ค่ะ ค่ะ อยากได้ตังค่ะ
ได้มาก็เก็บ
เก็บค่ะ
ไม่เอาไปกินขนมไม่เอาไปทำอะไรเลย
ไม่ค่ะเพราะว่าครอบครัวก็จนค่ะไม่สามารถจะก็คือเป็นบุญเป็นงานเมื่อไหร่ก็ไม่มีเสื้อผ้าใหม่ๆใส่ ก็มีก็อยากจะเก็บไปซื้อค่ะตอนนั้น
อืม ครับ เหมือนเด็กๆก็เป็นคนที่ต่อสู้มากพอสมควรแต่ว่าพอเราพูดถึงเรื่องราวในอดีตจริงๆมันเป็นบทเรียนสำคัญนะฮะเราบอกว่าที่บ้านอาจจะลำบากไม่ค่อยมีสตังค์และสำหรับเราเองเราเคยมีความฝันทางด้านการเรียนไหมฮะว่าอนาคตเนี่ยถ้าเลือกได้เราอยากจะไปเรียนทางสาขาอาชีพไหน
ค่ะ ค่ะ ค้าขายค่ะ
ยังไงก็ตั้งธงไว้เลย
ค่ะ
ว่าจะค้าขาย
ค่ะ
นะแต่ในที่สุดแล้วเราก็ได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองอยากเรียนไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่มีโอกาส
ครับ ไปจุดสูงสุดจนถึงขั้น
ป.6
ป .6 ถึงเวลาปั๊บตอนนั้นเราเป็นวัยรุ่นแล้วนะป
ค่ะ
.6 นี่วัยรุ่นตอนต้นอ่ะ12ได้
12 ขวบค่ะ
12ขวบพอเราไม่ไปโรงเรียนปั๊บเนี่ยชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปเด็กหญิงอึ่งตอนอายุ12พอไม่ไปโรงเรียนแล้วทำอะไรล่ะฮะ
ค่ะ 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 พอไม่ไปโรงเรียนแล้วค่ะก็มีใกล้ๆที่ใกล้ๆบ้านก็คือเป็นอำเภอสมเด็จค่ะเข้ามาหางานมาหาคนงานนะคะ
ครับ อือฮึ
บังเอิญตอนนั้นเข้ามาเขาตั้งร้านขายไส้กรอกเขาไม่มีคนทำช่วยเขาก็เลยมาให้ดิฉันไปช่วยตอนนั้นรับเขาบอกว่าจะให้เงินเดือนเดือนละ500
ครับ ครับ อืม ครับ
ฉันก็ตัดสินใจไปเลยค่ะ
อืม
ไปเป็นลูกน้อง ร้านขายไส้กรอก
ครับ
ค่ะก็ไปทำอยู่ประมาณ5 ปี
ไส้กรอกอีสานอย่างนี้เหรอฮะ
ไส้กรอกอีสานค่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็คือของอีสาน
ครับ ครับที่อำเภอสมเด็จ
อำเภอสมเด็จค่ะ
ครับเราก็ไปเริ่มต้นหารายได้มีเงินเดือนตั้งแต่ช่วงนั้นเอาละเราก็มีงานทำแต่ว่าชีวิตของคุณอึ่งเองก็ไม่ได้ยุติอยู่ที่แค่การเป็นคนทำงานในโรงงานไส้กรอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังมีงานอื่นที่ทำต่ออีกไหมครับ
พอทำงานทำไส้กรอกเสร็จใช่ไหมคะทำไส้กรอกเสร็จพอดิฉันก็เริ่มเป็นสาวโตขึ้นเห็นเพื่อนไปกรุงเทพ
ครับ อ่า
ก็อยากจะไปกรุงเทพ
ครับ
ในตอนที่ทำไส้กรอกอยู่นะคะดิฉันก็อยากจะเย็บผ้าเพราะว่าเพื่อนไปก็ไปเย็บผ้าไปทำแพทเทิร์นแล้วก็รับจ้างอะไรหลายๆอย่างนะคะเพราะดิฉันจบน้อย
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ในช่วงทำไส้กรอกก็ไปเรียนเย็บผ้า
ครับ
พอเย็บเป็นก็เดินทางไปกรุงเทพเลยค่ะ
เข้ามาอยู่
ที่โรงงานเย็บผ้าเลยค่ะ
โรงงานเย็บผ้าป่ะฮะ อ่าเราทำมาได้กี่ปีฮะที่โรงงานเย็บผ้า
โรงงานเย็บผ้าประกอบไปได้14 ปีค่ะ
ครับ อยู่ที่นี่14ปีเลย
ค่ะ
และที่โรงงานเย็บผ้าเองเนี่ยเรียกว่าเป็นจุดที่ทำให้เราได้คิดและก็ได้มองเห็นอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ
เพราะว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่โรงงานเย็บผ้าตลอดระยะเวลา14ปี
ตอนนั้นไขว่คว้าก็คือว่าอยากจะมีเงินฝากให้พ่อด้วยแบ่งให้พ่อด้วยมีเงินเก็บด้วยยังก็ตามฝันนะคะเพราะว่าที่โรงงานก็ฉันไปอยู่ที่โรงงานของคนจีนนะคะ
ครับ ครับ
สิ้นปีมาเขาก็จ่ายทองปีละบาท
อือฮึ
พอเศรษฐกิจไม่ดีก็ลดเหลือ50สตางค์แล้วก็เป็นเงินอย่างนี้ค่ะแล้วก็เก็บปีแต่ละปีแต่ละปีก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันเพราะเป็นคนชอบเก็บอยากได้เงินเยอะจากที่เขาจ้างจากทำงาน2
ครับ ครับ
โมงถึง4 ทุ่มยังก็ทำงานเพิ่มอีก2 ชั่วโมงค่ะ
ด้วยความอยากได้สตังค์นี่แหละ
อยากได้สตังค์ค่ะ
ยอมนอนดึกเลย
ค่ะ
แต่ว่าสุขภาพที่นี่เราอยู่มา14ปีเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกกังวลใจคือเรื่องสุขภาพเหรอฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะเพราะฉันเป็นคนที่หักโหมอยากได้เงินเยอะ
ครับ
นะคะแล้วก็ฝุ่นเข้ารูทางรูจมูกก็ไม่รู้เรื่องพอมันน็อกอีกทีนึง
อืม เขาเรียกขี้ได้ใช่ไหม
ขี้ได้ค่ะ
ครับ
ที่มันจะเป็นรอยต่อของไอ้ผ้า
อืม
เป็นซับชั้นในของชุดเจ้าสาวเด็กนะคะตอนนั้น
ครับครับ
นะคะ
เราก็เลยไม่รู้ตัวหรอกว่า 14 ปีเนี่ยเราสูดดมอะไรเข้าไปบ้างเป็นยังไงบ้างครับมารู้ตัวอีกทีอาการเป็นไง
ไม่รู้ตัวค่ะ ค่ะ อาการตอนนั้นก็ คือว่าเป็นขี้มูกไหลแบบไม่หยุดแล้วก็เป็นไข้บ่อยแต่ก็ทำงานอยู่นะคะ
อืม ครับ ครับ
เป็นไข้บ่อยพอน็อกอีกทีนึงดิฉันเข้าโรงพยาบาลแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ
ครับ
แล้วคุณหมอบอกว่าร่างกายเขาอ่อนแอมาก
อืม
นะคะตอนนั้นคุณหมอเฒ่าแก่พาไปหาหมอ
ครับ
ร่างกายเขาอ่อนแอมากนะคะเพราะว่าตอนนั้นก็ไปเอ็กซเรย์ดูที่ปอด
ครับ
ปรากฏว่านะคะตอนนั้นดิฉันปอดเหลืออยู่ข้างหนึ่งจากน้ำหนัก65ปีเอ้ย65 กิโล
อืม ครับครับ
ลดเหลือ35กิโลค่ะ
อ๋อ โทษนะปอด อะไรอยู่ข้างหนึ่งนะ
ปอดเน่าไปข้างหนึ่ง
เน่าไปข้างหนึ่ง
ค่ะเหลืออยู่ข้างหนึ่งมันกำลังจะเน่าแล้วเพราะว่ารอยต่อค่ะ
เพราะเราสูด แล้วกระบวนการการรักษาผมถามเป็นความรู้นิดนึงฮะ
ค่ะ
เราก็ต้องไปเหมือนกับรักษาปอดของตัวเอง
ค่ะ และไปรักษาปอดก็คือเฒ่าแก่ก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาลอะไรนะดังๆอยู่ที่กรุงเทพนะคะ
อ่าครับครับครับ
ไปหลายๆครั้งเขาก็หมดเงินเยอะ
อ่าเขาก็ดูแลเราดีนะ
ดูแลค่ะเพราะว่าเขารู้ว่าหนูเป็นคนขยันเขาต้องรักษาไว้เพื่อจะทำงานให้เขาต่อ
ครับ ครับครับ
นะคะแต่ณตอนนั้นนะคะคุณแม่ก็เริ่มป่วยเหมือนกัน
ครับ ครับ
พอคุณแม่รู้ว่าหนูป่วยคุณแม่ก็ป่วยเลยเพราะว่าหนูเป็นเสาหลักของครอบครัว
ครับ ครับ
ถ้าหนูหาเงินไม่ได้แล้วแม่จะทำยังไงพร้อมลูกอีกหนึ่งคนอย่างนี้
ครับครับ
นะคะแล้วก็พอรักษาเสร็จหนูก็เตรียมตัวจะตายแล้วค่ะ
อืม
มันรู้สึกอ่อนแอมาก
ทำไมถึง รักษาแล้วน่าจะมีความหวังสิรักษาเสร็จปรากฏกลับเตรียม
มันไม่ดีขึ้นค่ะ
อ๋อ
หนูก็อ้วกวันละครั้งสองครั้งอ้วกออกมาเป็นเลือดเลยนะคะ
ชีวิตในช่วงนั้นคิดว่าไม่รอด
ไม่รอดค่ะ
แล้วอะไรทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากมีชีวิตอยู่ต่อและอะไรเป็นเหตุที่ทำให้เรารอดขึ้นมาได้ฮะ
ตอนนั้นหนูนอนป่วยคู่กับคุณแม่
ครับ
ทั้งบ้านนะคะทั้งบ้านก็มาเยี่ยมเขาก็ว่าหนูจะเป็นคนที่ตายก่อนแม่นะคะแต่ปรากฏว่าคุณแม่ก็เสียก่อนดิฉัน หลังจากคุณแม่เสียเสร็จนะคะเสียแล้วก็เก็บ
คุณแม่เป็นโรคเกี่ยวกับตับ
ตับมะเร็งตับค่ะ
ครับ
ท่านก็เสียชีวิตไปนะคะแล้วมีคนคนหนึ่งชาวบ้านนะคะมาบอกว่า ขอให้ไปรักษาที่โรงพยาบาลอำเภอนามนนะคะ
ครับ
ดิฉันก็บอกว่าไม่ไปหรอกรักษาที่กรุงเทพโรงพยาบาลดังๆก็ไม่หายไม่ดีขึ้น แล้วพี่สาวก็มาปลอบว่าไปสักครั้งไปเผื่อมันหาย
ก็เลยไป
ก็เลยไปปรากฏว่าดิฉันไปทานยาของโรงพยาบาล นามนนะคะ
ครับ
ดีขึ้นค่ะ
ครับ
ดีขึ้นจริงๆ
อ๋อ
จากที่ไม่อยากจะอยู่ก็อยากจะอยู่
พอเราอาการดีขึ้นก็มีกำลังใจ
อาการดีขึ้นค่ะ
ตอนนั้นไม่ได้ทำงานเลย
ไม่ได้ทำงานค่ะ
แล้วรายได้มาจากตรงไหนล่ะช่วงที่อยู่
ยังมีเงินเก็บอยู่ที่ตอนที่ทำงานอยู่ค่ะก้อนหนึ่ง
ยังดีว่าเป็นคนที่รู้จักเก็บเงินนะครับ
ค่ะเป็นคนที่เก็บเงินค่ะ
เอาล่ะพอเรามีเงินเก็บเราเริ่มรักษาตัวชีวิตเริ่มมีความหวังอาการดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
พอเริ่มในที่สุดกลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง
กลับมาแข็งแรงก็ยังไม่แข็งแรงมาก
ครับ
แต่ก็ยังมีวิธีการว่าอยากจะอยู่ในโลกนี้ต่อ
กำลังใจมา
ค่ะกำลังใจมาดิฉันก็เลยนึกว่าจะไปทำงานต่อไปทำงานที่บริษัทโรงงานเย็บผ้าต่อ
ยังไม่เข็ด
ยังไม่เข็ด
คือโรงงานเขาไม่ใช่ผิดอะไรนะแล้วก็ไม่ใช่ไม่ดีด้วยเพียงแต่เราสุขภาพไม่ดียังไม่เข็ดอีกเหรอ
ค่ะ ไม่เข็ดเพราะว่าอยากได้ตังค์ไงคะก็ไม่รู้จะไปทำงานที่ไหนแต่มีจุดอยู่จุดหนึ่งก็คือว่านึกได้ว่าตอนนั้นทำไส้กรอกนะคะทำไส้กรอกอยู่ก็เลยบอกว่ามีอาชีพอยู่เงินที่เก็บมาจากที่ทำงานก็เลยนึกว่าจะ มาลงทุนตรงนี้นะคะ
เพราะชอบค้าขาย
ชอบค้าขายด้วยแล้วก็จุดหนึ่งคือที่ทำงานเป็นลูกน้องร้านไส้กรอกดิฉันเห็นตังเขาค่ะ
อ่า
ได้วันละ2ถุงค่ะถุงใหญ่ๆนะคะ
ครับ
ที่เขาขายยังไม่นับที่ใส่ถุงนะคะใส่ถุงแล้วเขาก็ได้ฉันก็นึกว่าเมื่อไหร่เนาะจะได้เป็นเจ้าของเงินตรงนี้นะคะ
ครับ ครับครับ
ฉันก็เลยมาจุดเริ่มต้นก็เลยมาขายไส้กรอกตรงนี้นะคะ
ในที่สุดพออาการดีขึ้นเป็นเจ้าของกิจการแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เปิดเป็นเหมือนทำไส้กรอกขายเอง
ค่ะ
ขายยังไงฮะเป็นร้านหรือเป็นรถเข็นหรือเป็นขายในตลาดยังไงฮะ
เป็นร้านขายในตลาดค่ะ
อืมไปได้ดีไหม
เดือนแรกปีแรกนะคะขาดทุนค่ะ
วิเคราะห์ไหมมันมาจากสาเหตุอะไรฮะเราทำการค้า
วิเคราะห์ว่ามันมาจากว่าที่เรายังไม่มีลูกค้านะคะเราทำอร่อยหน้าใหม่
หน้าใหม่เป็นคนขายหน้าใหม่ยังไม่เคยมีคนลองชิม
ค่ะ ค่ะ
แต่เราไม่ได้ทำไม่อร่อยหรอกอร่อย
ค่ะ
เราไม่มีลูกค้าเลยขาดทุนทำต่อไหมฮะ
ค่ะ ทำต่อค่ะเพราะว่าที่ฉันคิดเลยว่าถ้าสิ่งไหนที่เรายังไม่คุ้นเคยกับตรงที่เพราะฉันก็มีประสบการณ์อยู่แล้วไงคะฉันก็ตั้งเป้าต่อนะคะจากปีแรกเงินเก็บที่มาอยู่ในกรุงเทพหมดค่ะ
อืม ครับแต่ไม่ท้อ
ไม่ท้อค่ะ
ขายต่อปีที่สองเป็นไงบ้าง
ค่ะเหลือมามันขายไม่หมดฉันก็เททิ้งฝังทิ้ง อยู่หลังบ้านค่ะ
และเป็นยังไงบ้าง
ปีที่2ค่ะฉันก็กู้เงินรายวันค่ะเริ่มเป็นหนี้ค่ะ
เอาละ เริ่ม ครับ
เริ่มเป็นหนี้
ก็เอามาขายไส้กรอกนี่แหละ
ก็มาขายไส้กรอกหมุนอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ครับ
พอขายเสร็จแล้วปีที่3ก็ยังเป็นหนี้อยู่เหมือนเดิมจากที่ว่าคนไม่เคยเป็นหนี้ก็เป็นหนี้เกือบ 200,000 นะคะที่ฉันผ่อนเงินรายวันตรงนั้น
โอ้ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราทราบแล้วว่าการมาขายไส้กรอก เรามีหนี้สินประมาณ 200,000 แล้ว
ค่ะ
จากปีที่1มาปีที่2ปีที่2มาปีที่3เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านักสู้อย่างเธอเนี่ยจะหาทางออกให้กับกิจการนี้อย่างไรช่วงหน้ากลับมาคุยกันนะครับ
เขายังเล่าแผนให้ฟังว่ามันเป็นงานที่สร้างอนาคตได้
ครับ
ภายใน 2-5 ปี แล้วจุดประเด็นอีกจุดหนึ่งที่ฉันรับฟังเขาอีกเขาบอกว่ามันเป็นงานเหนื่อยครั้งเดียวสบายชั่วโคตรเอ้าโดนอีก
ครับ